ทุกคนครับในคลิปนี้มาดู VSTACK ซ้อนกับ HSTACK กันครับ ตั้งข้อสังเกตตัวอย่างตุ๊กตาครับ นี่คือสูตรที่ หนึ่ง ผมดับเบิลคลิกเข้าไปเป็น HSTACK หนึ่ง กับ สอง ใช่ไหมนี่คือสูตรที่ สอง ทุกคนครับ HSTACK เป็น หนึ่ง กับ สอง เป็นหมายเลขใช่ไหมคราวนี้สูตร สอง ช่องนี้ผมต้องการยุบให้เหลือแค่เพียงช่องเดียว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรครับ เยี่ยมมากทดสอบแบบนี้ก่อนเลย พิมพ์เท่ากับแล้วก็อะไรครับ VSTACK เลยจริงไหมเพราะเราต้องการวางจากบนลงล่างเป็นแนวตั้งทุกคนครับ ผมก็จัดไปครับตามภาพที่เห็น ต่อไปครับ Array อันที่ หนึ่ง ก็คือแถวแถวนี้ใช่ไหม ซี สอง ที่เป็น Dynamic Array จริงไหมครับ ผมใส่คอมมาต่อ ต่อไปครับ ซี สาม ที่เป็น Dynamic Array นี่คือผมเอา สอง สูตรนั้นมาเรียงซ้อนกันด้วย VSTACK จากบนลงล่าง ยุบให้เหลือเพียงสูตรเดียวแล้วครับ Enter ดูซิหนึ่ง สอง สามนี่ครับทุกคนเห็นไหมหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าผมต้องการยุบสูตรทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรครับ ทุกคนก็ไป Copy สูตรตรงนี้มาเห็นไหมค่อยๆไปทีละ step แบบนี้ก็ได้ Ctrl C แบบนี้ไม่ต้องเอาเท่ากับมาครับ หลังจากนั้นผมขอ Enter แล้วดับเบิลคลิกเข้าไปตรงนี้ลบ ซี สอง sharp ออกไป และผมก็ Ctrl V ลงไปแบบนี้ก็ได้เห็นไหมแล้วหลังจากนั้น ซี สาม sharp สูตรคืออะไรไป Copy มาแปะกันต่อครับดับเบิลคลิกเข้าไปตรงนี้เลือกมาทั้งหมดยกเว้นเท่ากับ Ctrl C แล้วดับเบิลคลิกเข้าไปสูตรนี้ลบ ซี สาม sharp ออกไป แล้วตามด้วย Ctrl V เสร็จแล้วผม Enter เขียนสูตรแค่เพียงช่องเดียวเห็นไหมส่วนตรงนี้ผมลบออกไปแล้วเห็นไหมครับทุกคนครับจบข่าวเลย เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าตรงนี้ผมเป็น VSTACK อยู่ใช่ไหมหนึ่งกับเลข หนึ่ง นี่ช่องนี้เป็น VSTACK สอง กับเลข สอง ต้องการยุบให้เหลือแค่เพียงสูตรเดียว เริ่มต้นเหมือนเดิมทุกคนก็พิมพ์เท่ากับก่อนใช่ไหมมองจากซ้ายไปขวาก็คือ HSTACK ทุกคนครับตามนั้นอ่ะ Array ที่ หนึ่ง ก็คืออะไรครับ จี สอง Dynamic Array ของเราชุดที่ หนึ่ง ใช่ไหมใส่คอมมาครับต่อไปครับ เอส สอง Dynamic Array ชุดที่ สอง แล้วปิดวงเล็บ Enter เห็นไหมครับ เหลือเพียงสูตรเดียวแล้วครับ ส่วนที่เหลือก็เหมือนเดิมไป Copy สูตรในช่องนี้มาแปะ ไป Copy สูตรในช่องนี้มาแปะ ทุกคนเห็นไหมผมทำให้ดูต่อครับ VSTACK ไม่เอาเท่ากับมานะครับ Ctrl C Enter หลังจากนั้นเปิดสูตรขึ้นมา จี สอง Sharp ลบออกไป Ctrl V เห็นไหมครับ ต่อไปครับไป Copy สูตรจากช่อง เอส สอง มาต่อทุกคนครับ โอเค ผมดับเบิลคลิกเข้าไป ลากคลุมตรงนี้ Ctrl C Enter ก็ได้ครับ หลังจากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไปในช่อง เจ สอง ลบอะไรครับ เอส สอง Sharp ออกไป แล้ว Ctrl V ตรงนี้ทุกคนก็จะได้ไปเลยครับ HSTACK ซ้อนด้วย VSTACK จริงไหมค่อยๆ มองเป็นช็อตเป็นช็อตแล้วเอามาใส่ยุบให้เหลือแค่เพียงช่องเดียวแบบนี้แล้ว Enter ปั๊บต่อไปขอไปต่อในชีตสองทุกคนครับ เริ่มต้นตอนนี้ผมขออย่างนี้ก่อนแล้วกัน ขอพิมพ์เท่ากับ ผมต้องการ VSTACK ก่อนนะอ่ะ VSTACK ของเราก็คืออะไรครับ แถวแถวนี้ใช่ไหมผมชี้ดีๆ ทุกคนดูดีๆครับ แล้วคลิกเมาส์ลงไป หนึ่ง สอง สาม นี่คือข้อมูลของ Table สี่ ใช่ไหมใส่คอมมาต่อครับ เล็งแถวแถวนี้ต่อทุกคนครับมาแล้วครับ นี่คือข้อมูลของอะไรครับ Table ต่อไปนั่นเองเอามาเฉพาะ Body ก่อนใช่ไหมข้อมูลอย่างเดียวผมปิดวงเล็บ Enter ปั๊บนี่คือข้อมูลที่ได้มาจาก VSTACK ทุกคนเห็นไหม step ต่อไปเราอยากได้หัวตารางด้วย แต่หัวตารางของเราตอนนี้มองเป็นภาพก่อนนะ เราต้องการแค่ สอง ช่องนี้ทุกคนครับ ส่วนช่องที่ สาม เราต้องการให้มันเหลือแค่คำว่า net ทุกคน ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรครับ เยี่ยมมาก ทุกคนก็ต้องมีเรื่องราวก่อนใช่ไหมลองทดสอบพิมพ์ก่อน ผมขอทดสอบเลือกมาสักหัวตารางก็พอนะ นี่ครับผมเล็งมาตรงนี้คลิกลงไปเห็นไหมแล้ว Enter ก่อนก็ได้ หลังจากนั้นผมใช้สูตร drop ก็ได้จริงไหมผมจะ drop อะไรครับ drop ทางขวามือทิ้งไปใช่ไหมเคาะแท็บขวามือของเรา หนึ่ง คอลัมน์ทุกคนตั้งข้อสังเกตคอลัมน์ถ้าใส่ หนึ่ง นี่คือมองจากซ้ายใช่ไหมถ้าใส่เป็นลบหนึ่งจะมองจากขวาทุกคนครับ ตอนนี้เราต้องการเอาอะไรครับ เอาตรงนี้ออกไปก็คือ drop ไป หนึ่ง นั่นเองทุกคนครับ ใส่ลบหนึ่งเข้าไปแล้ว enter หนึ่ง สอง สาม ตั้งข้อสังเกตตอนนี้เราได้ year กับ quarter แล้วครับ แล้วที่เหลือเราต้องการอะไรต่อครับ ต้องการเพิ่มเติม net ตรงนี้เข้ามาทุกคนมองเป็นภาพก่อนจริงไหมแสดงว่าผมต้องการ HSTACK ตรงนี้กับคำว่า net จริงไหมครับ ทุกคนก็จัดไปได้เลยเอาละผมดับเบิลคลิกเข้าไป และผมก็ใส่เป็นคำว่า HSTACK อย่าลืมนะครับ มองจากซ้ายไปขวา HSTACK มองจากบนลงล่างก็ VSTACK ตอนนี้เราต้องการมองจากซ้ายไปขวาใช่ไหมนี่คือ year กับ quarter แล้วอยากได้อะไรเพิ่มเติมครับใส่คอมมาใส่ข้อความเป็นคำว่า net เข้าไปซื่อๆแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วปิดวงเล็บ enter หนึ่ง สอง สาม จบข่าวทุกคนเห็นไหมทำไมมันขึ้น spill เพราะผมต้องลบตรงนี้ออกไปก่อนจริงไหมนี่ครับตอนนี้สูตรของเราได้มาแล้ว หัวตารางของเราก็คืออะไรครับ เราต้องการแค่ year กับ quarter ตรงนี้เราต้องการเอาออก ตรงนี้เราต้องการเอาออกจริงไหมแล้วใส่คำว่า net ตูมเข้าไป หลังจากนั้นผมดับเบิลคลิกเข้าไปตรงนี้ แล้ว Copy ทั้งหมดเลยครับ ยกเว้นเท่ากับ Ctrl C Copy Enter แล้วไปเปิดสูตรในช่อง ซี เจ็ด ขึ้นมาดับเบิลคลิกครับ หลังจากนั้น VSTACK ของเราเราจะใส่หลังวงเล็บเปิดไปเลยจริงไหม Ctrl V ลงไปเพราะคือหัวตารางจริงไหมครับ แล้วใส่คอมมาทุกคนเพียงเท่านี้ครับ เราก็จะเอา VSTACK มาซ้อนกับ HSTACK แล้วก็ได้ แล้วแต่สถานการณ์จริงไหมสำคัญคือมองเป็นภาพให้ได้ทุกคนครับ แล้วหลังจากนั้นค่อยๆ ประติดประต่อประดิษฐ์ประดอยกันแบบนี้ แล้วผมก็ Enter สอง สาม ได้หัวตารางมาเสร็จเรียบร้อยตรงนี้ผมก็ delete ทิ้งไปได้ทุกคนครับ นี่คือแนวทางการซ้อน VSTACK HSTACK ค่อยๆตั้งข้อสังเกตเรียนรู้เรียนแบบปรับตัวปรับใช้ต่อยอดได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้เลยแล้วกันทุกคนครับ